มาพี่น้อง วันนี้มาแกงเห็ดซิมิกิ ข้อยซื้อแพ็คใหญ่มา ข้อยก็เอากระเทียมกับบักพริกใส่ เดี๋ยวข้อยตำให้มันละเอียดกันเด้อ น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เอาน้ำเปล่าใส่ แล้วก็เอากระเทียมกับบักพริกอะพี่น้อง ตำพอหยาบๆ จั่งซี้จ้ะ กวดใส่เลย แกงเห็ดซิมิกิกินนะคะวันนี้ค่ะ บักพริกติดก้นอยู่พี่น้อง เราจะทำวิธีไหนนะคะ สักครู่นะคะ เทมันลงไป ล้างให้มันเกลี้ยงๆ ล้างให้มันเกลี้ยงๆ <coughs> ตามด้วยเห็ด มันเดือดแล้วพี่น้อง เห็ดซิมิกิ มันจะมีสีเหลืองและก็สีขาวพี่น้อง คิดถึงบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮา มันจะเหมือนเห็ดหญ้าไหม เห็ดหัวหญ้าไหมพี่น้อง เต็มอยู่ แล่นเก็บนำไฮ่นำนา บ่อึดบ่อยากเนาะ แต่ว่าอันนี้ซื้อเห็ดซิมิกิมา มีซิมิกิยาวๆ ใหญ่ๆ ด้วย แล้วก็เราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ ปลาร้าพี่น้อง ผู้ใดมีผงนัวก็ใส่ผงนัวไปเด้อ ใส่ปลาร้าจัก 4 ช้อน ผู้ใดขาดอิโนโมโตะก็ส่งลงไปเด้อ แล้วแต่ผู้ใดชอบ แล้วข่อยมีผัก ตามด้วยผักหอม ใบมะกรูด แล้วก็คะน้าไชยานะคะ เดี๋ยวให้มันเดือด เรามาดูอีกรอบนึงนะคะ ข่อยจะใส่หมดถาดนี้กันเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่ พี่น้อง ซิมิกิข่อยมันจะสุกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งผลงาน เราจะตักมาชิมแล้วนะคะ ซิมิกิเราสุกแล้วค่ะ โอเคแล้วพี่น้อง ซิมิกิสุกแล้ว ฮ้อนๆ ห่วยๆ อยู่พี่น้อง สดๆ ใหม่จากเตา แซ่บพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ กินเห็ดซิมิกิกัน อร่อย อร่อย ตักมา ตัก